ก็วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่อง การหาผู้นำ28 หรือว่าการหาการ์ดผู้นำ24 นะครับ โดยใช้เปรีสะสมมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครตัวเล็กของผมนะครับ มาดูฮีโร่ครับ ก็จะมีวิต้านะครับ เจนเวนะครับ แล้วก็นี่อีวาคอฟนะครับ เป็นผู้นำ28 ฮะ ก็จะเป็นตัวเล็กนะ เพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานครับ ส่วนเทคนิคการหาก็คือผมแลกมาจากนี่ครับ เพิ่มเติมแล้วก็ประกาศครับ โดยการสะสมเปรีนะครับ ให้ครบ 10,000 ครับ กิจกรรมครั้งนี้ก็คือ ใช้สะสม 5,000 มอบการ์ดออก้านะครับ 1 ใบ แล้วก็ใช้สะสม 10,000 เปรีมอบการ์ดนามิบวกเอเนล 1 ชุดนะครับ ก็คือเราจะสะสมเปรีไปเรื่อยๆครับ จนครบ 5,000 นะครับ ถ้าเราจะเอาออก้านะครับ เสร็จแล้วให้เรามาห้างสรรพสินค้าครับ ใช้เปรีให้ถึง 5,000 ตามที่เขากำหนดไว้ครับ สำหรับพวกที่ไม่รู้ว่าเราใช้เปรีไปถึงไหนแล้ว ตอนที่ยังไม่ครบครับ ให้มากดที่ ด้านบนขวามือนะครับ จะเห็นไหมครับว่าคืน กำไรให้ผู้บริโภคเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ให้กดดูครับ แล้วก็เลือกคืนกำไรให้กับผู้บริโภคนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ ถ้าคุณสะสมเท่าไหร่มันก็จะอยู่ข้างหน้าครับ ส่วนข้างหลังก็คือเปรีที่ขาดไปที่จะครบ 500 ครับ ถ้า 500 ครั้งนี้จะได้ตังค์ประมาณ 500,000 โกนะครับ ตังทองในเกมนี้เอง นะฮะ สำหรับการหาเปรีนะครับ ก็ไม่ยากเลย เราจะได้จาก กล่องรับรางวัลจากตรงนี้อยู่แล้วนะครับ วันละ100ในการรับรายวัน ซึ่งผมรับไปแล้วนะครับ ก็สังเกตนะครับ ก็จะมีให้รับทุกวันนะครับ จากนั้นก็มาจากตรงนี้ครับ กิจกรรมนะครับ จับทุกครั้งแจกเปรีฟรีนะครับ ซึ่งมันจะได้ ตอนนี้มันจะเขียนว่า 50 เปรี แต่ถ้าเราเล่นจริงๆ มันจะได้ 188 เปรีครับ ก็เราต้องมาสุ่มการ์ดในนี้ นะครับ ก็จะมีเวลาโหลดอยู่นะครับ ดูแต่ละ การจับการ์ดนะครับ จะเห็นว่าเวลาจะเปลี่ยนเป็นชั่วโมงนะครับ วันนี้ผมจะได้ลุ้นการ์ดเดี่ยวกับยุติธรรมครับ อีก 5 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ก็ลุ้นไปครั้งหนึ่งครับ เราก็จะสะสมเปรีได้ 800 ไม่ใช่นะครับ 188 เปรีครับ จากนั้นวันต่อไปผมก็จะมาเปิดอีกรอบหนึ่งครับ มันจะรีทุกๆวันครับ จากนั้นวันต่อไปผมก็จะได้ 188 เปรีเหมือนกันครับ การสะสมเปรีนะครับ ก็จะหาได้จากที่เล่นนะครับ จากการ ประลองนะครับ ประลองถ้าชนะนี่ก็จะได้ประมาณ 3 เปรีนะครับ ซึ่งน้อยมากนะครับ แต่ถ้าแพ้ก็จะได้ 2 เปรีนะครับ เป็นรางวัลปลอบใจนะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยเนาะ ชนะกับแพ้นะครับ แล้วก็จากการตีบอสทุกวันลาบูนครับ ก็การตีบอสนี่ก็จะเปิดให้ตีประมาณ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ ของวันนะครับ นี่ครับ เงื่อนไขก็อยู่ตามนี้เลย อันดับ 1 ได้ 200 เปรี อันดับ 2 ได้ 150 แต่เราคงไม่ได้ครับ เราก็จะอยู่ประมาณอันดับที่ 21 ถึง 40 หรือว่า 41 ถึง 60 นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ครับ สำหรับบางเซิร์ฟก็ดูไปนะครับ ตามเกณฑ์ที่เขาว่าเลย ฮะ จากนั้นก็ ครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ใช้หาเปรีครับ นะครับ การขุดสมบัติครับ ก็ มันจะมีให้เลือกนะครับ รู้สึกว่าจะมีประมาณ 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง แล้วก็ 8 ชั่วโมงมั้งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันผมจำไม่ได้เนี่ย อ้าว ไม่ใช่นะครับ เป็นขุด 1 ชั่วโมง ก็จะใช้เวลาขุด 1 ชั่วโมงได้ 10 เปรีครับ สำหรับ 3 ชั่วโมง รู้สึกว่าจะได้ 30 เปรีนะครับ ตามชั่วโมงหรือเปล่ายังไง ครับ สำหรับ 8 ชั่วโมงก็ขุดไปเรื่อยๆครับ จากนั้น ก็จะมีการไปแย่งชิงครับ ผมไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะเสียค่าใช้จ่ายหรือไม่นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เราก็ไปกดโจมตีกับ ผู้เล่นในเกมได้เลย เราก็จะเลือกนะครับ คนที่ มีเลเวลต่ำกว่าเราหรือว่า อะไรต่ำกว่าเรานะครับ ส่วนผลตอบแทนนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ ด้านขวามือนะครับ จะเป็นขาวๆนะครับ แย่งชิงได้ ประมาณ 18,200 เหรียญทองนะครับ กับ 5 เปรีครับ ค้นหาใหม่ ทีนี้เราไม่ต้องไปกดตรงค้นหาก็ได้ครับ กลับแล้วก็เข้าใหม่ครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าวิธีแบบนี้จะเสียหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมยังไม่อยากจะตีครับ ครับ เกาะสมบัตินี่ก็คือที่ หาการ์ดหาของ drop ครับต่างๆ นานๆทีจะมีครั้ง สำหรับอีกวิธีหนึ่งในการหาเปรีนะครับ รายวันนะครับ คือ นี่นะครับ กดไปที่บวกตรงเปรีครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นการเติมเงินนะครับ เน็ตครับ นี่นะครับ เติม เนี่ยนะครับ เติม 90 บาท ได้ 170 เบรีนะครับ สำหรับคนที่มีการเติมครั้งแรกคืน 170 เบรีก็คือ มันจะได้ 2 เท่าครับ ถ้าคุณเติมเข้าไปอย่างนี้นะครับ แนะนำสำหรับคนที่เติมใหม่ๆ ให้เติมประมาณนี่ครับ เติมเอา เนี่ยครับ การ์ดรายเดือน การ์ดเดือนนั่นเอง คือเราจะเติมแล้วได้ 200 เบรี แล้วก็บวก กรอบแดงข้างหลังอีกประมาณ 200 เบรีครับ การ์ดเดือนมันดียังไงก็คือ นี่นะครับ มาที่ตรง shopper กิจกรรมนะครับ ตรงมุมซ้ายมือด้านล่างเนี่ยครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี ครับการ์ดรายเดือน เป็นโปรการ์ดรายเดือนนะครับ ถ้าคุณเติมตรงนั้นเข้าไป ก็คือ คุณจะได้เวลา 30 วัน ใน 30 วันนี้คุณก็จะได้เบรีจากตรงนี้วันละ100 กับเศษการ์ด 1 เศษนะครับ ข้อดีของการ์ดรายเดือนก็คือ เราจะได้มาเป็น 30 เท่านะครับ ก็คือเดือนหนึ่งนั่นเองนะฮะ ถ้าเติมเข้าไปนะครับ คือแน่ๆก็คือได้อยู่แล้วประมาณ 200 เบรีนะครับ จากนั้นก็รับไปอีกวันละ100ครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากหาเบรีนะครับ โดยแบบเร็วๆนะครับ ก็เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะรีทุกๆ 2-3 วันนะครับ การใช้สะสมอย่างนี้ ก็อ่านที่เงื่อนไขนะครับ ถ้าสะสมใช้สะสมครบ 10,000 เบรีก็คือ เราเก็บเบรีให้ครบ 10,000 ครับ จากนั้นเราก็จะไปทำอะไรก็ได้ให้เบรีมันลดเหลือ0ครับ โดยที่ว่าเงื่อนไขจากตรงคืนกำไรผู้บริโภค ฮะ เน็ตช้านิดนึงครับ เนี่ยครับ 10,000 เบรีเราก็จะดูจากข้างหน้านะครับ ว่าเราสะสมได้ถึงไหนแล้วนะครับ ที่ผมบอกไปในช่วงแรกครับ ครับผม ส่วนการเติมเงินก็ง่ายๆก็คือเซเว่นนะครับ <laughs> หาง่ายๆหรือร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณครับ ช่องทางการชำระเงิน ที่ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็น True Money นะครับ กับ One to Call นะครับ 2 อันนี้หาไม่ยากเลย ส่วนอันอื่นผม ไม่ค่อยเติมเท่าไหร่นะครับ ครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ การหาเปรีรายวันและการ รับตัวละครผู้นำ28ในการเก็บเปรีนะครับ ตามกิจกรรมครับ ส่วนการเติมนี้ เติมสะสมนะครับ 5,000 เปรี ผมจะอธิบายอย่างหนึ่งว่า ถ้าคนที่มีกรอบแดงๆอยู่เนี่ยครับ มันจะคิดบวกกันด้วยนะครับ สมมุติคุณเติม 1,000 บาทนะครับ เป็น 2,150 เปรีนะครับ คุณก็จะได้ข้างหลังอีก 2,150 เปรีครับ ก็จะได้เป็นรวมทั้งหมดก็จะเป็น 4,300 ครับ ก็คือ คุณก็เติมอีกประมาณ 1,000 เปรีครับ คุณก็จะได้ เนี่ยครับ 500 บาทครับ คือ 1,000 เปรีครับ คุณก็จะได้ในการเติมสะสม 5,000 เลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีกรอบแดงข้างหลังก็คือคุณต้องเติมนะครับ ขั้นต่ำก็อย่างน้อยประมาณ 2,500 ครับ ถึงจะเติมสะสม เปรีได้นะครับ ครับ ก็ มีอะไรมากครับ เทคนิคการหาผู้นำ28 นะครับ อาจจะเก็บนานนิดนึงสำหรับคน ที่ไม่ค่อยเติมและสำหรับคนที่เติมนะครับ อย่างคนที่เติมก็แนะนำว่า VIP 2 จะคุ้มครับ จากกิจกรรมใน Shopper นี่นะครับ ถ้าเป็น VIP 2 นะครับ คุณจะหาเปรีได้จากตรงนี้อีกด้วยนี่นะครับ แผนเติบโต นี่นะครับ คุณซื้อไปเลยนะครับ 888 เปรีครับ จากนั้นคุณจะได้คืนประมาณ 5,000 เปรีครับ ดูที่เงื่อนไขของมันนะครับ ถ้ากองโจรคุณถึงเลเวล 18 จะได้รับ 398 เปรีนะครับ จากนั้นก็ดูรายละเอียดต่อไปครับ 28 ครับ 38 48 58 68 นะครับ จนครบนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วเป็น VIP 1 ก็ แนะนำนะครับ VIP 2 เท่านั้นเอง ก็จะได้อีก 5,000 เปรีนะครับ การหาเปรีง่ายๆในเกมครับ จากนั้นก็จะมีกิจกรรมทางด้านหน้าครับ อ๋อ ลืมบอกไปนี่นะครับ สมบัติทะเลนะครับ ก็จะมีบางทีก็จะมีเปรีแจกอย่างนี้นะครับ ประมาณ 20 เปรีนั่นเอง สำหรับตรงนี้เราก็จะได้สุ่มวันละ2ครั้งครับ หรือว่าจะมากกว่านั้นเราก็ต้องเสียเปรีนะครับ ครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ